บริษัทต้องทำอย่างไร ถ้าหากไม่สามารถสร้างแบรนด์ด้วยงบที่เยอะมากเกินไป และต้องทำอย่างไรที่จะต้องใช้เงินหรืองบประมาณได้อย่างเหมาะสมในการสร้างแบรนด์ คำตอบเดียวคือ วัฒนธรรมองค์กร ที่สุขจิตไทยทอล์คเราเชื่อว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กร คือการสร้างแบรนด์ที่มีคุณภาพอย่างหนึ่งเรามีความเชื่อว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างเหมาะสม พนักงานมีความเชื่อมีค่านิยมที่ตรงกัน และส่งมอบประสบการณ์ดีๆ และมีคุณภาพที่ดีที่สุดจนลูกค้าต้องร้องว้าววัฒนธรรมองค์กรและแบรนด์คือส่วนที่อยู่ตรงข้ามของเหรียญแต่ละด้าน เราเชื่อว่าการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีๆให้กับลูกค้าจะทำให้ลูกค้าว้าวนั่นแหละครับแบรนด์ของเรา ผมมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมไปโค้ชให้กับลูกค้า เราทำวัฒนธรรมองค์กรแบบไหน เรายึดหลักอยู่สามข้อ หรือที่เรียกสั้นว่าหลักสามววที่หนึ่งนะครับโวย เมื่อไรก็ตามที่ลูกค้าร้องเรียน ลูกค้าโวย สิ่งที่เราได้รับ feedback กับลูกค้ากลับมา สิ่งที่เราทำคืออะไร ตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างเร่งด่วน แก้ไขไปก่อน เป็นเรื่อง short term หรือระยะสั้น ดับไฟก่อน จากนั้นเรียกประชุมคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อค้นหาว่าสาเหตุที่แท้จริงในการที่ลูกค้าโวยคืออะไร มองหาสิ่งที่จะปกป้อง และป้องกันไม่ให้ได้รับผลกระทบกับลูกค้าเป็นครั้งที่สองวอที่สองคือ want สิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไร ต้องตีโจทย์ให้แตก สมมุติว่าถ้าเป็นสินค้าสิ่งที่ต้องการก็คือต้องตรงปก ต้องตรงรูป แพ็คของส่งมอบกล่องไม่แตก ถุงไม่ฉีก สินค้าได้ขนาดได้คุณภาพตามที่ตกลงกันไว้ตามสเปคที่ลูกค้าคาดหวัง หรือสิ่งที่เราโฆษณาไว้ นั่นคือสิ่งที่จะเติมเต็มให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์ ส่วนวอที่สามคือว้าวทำอย่างไรลูกค้าจะว้าวได้ นั่นคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แต่เราเติมเต็มในสิ่งที่เราเรียกว่าเกินคาดหรือเกินความคาดหมาย ยกตัวอย่างเช่น นัดลูกค้าส่งมอบใช้เวลาเดินทาง สาม วันของสินค้าที่จะส่ง แต่เราใช้เวลาเดินทางแค่ สอง วันหรือ หนึ่ง วัน ลูกค้าต้องการสินค้าชนิดนี้ แต่เราสามารถเติมเต็ม มีของแถม มีการ์ดขอบคุณ มีโบผูกสินค้า มีกล่องกันกระแทกอย่างดี และมีข้อความตอบรับ หรือข้อความที่ส่งมอบให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจคำว่าประทับใจนั่นเองที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความว้าว แล้ววัฒนธรรมอื่นๆ ที่เราอาจจะเป็นระเบียบปฏิบัติอยู่แล้ว แต่เรายังลืมความผนึกให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสายเลือดหล่อเลี้ยงหรือค่านิยมองค์กร ยกตัวอย่างเช่น เจอกันตอนเช้ามาทำงาน เขาเรียกว่าวัฒนธรรมการสวัสดี ทำแบบนี้ให้มันเป็นทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง หัวหน้า ผู้จัดการ พนักงาน ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ วัฒนธรรมการมาทำงานตอนเช้า ตรงต่อเวลา วัฒนธรรมการประชุมตอนเช้า การออกกำลังกายเหมือนที่ชาวญี่ปุ่นเขาทำกัน การประชุมแบบมีประสิทธิภาพ ใช้เวลาอย่างเหมาะสม ครั้งเนี่ยเวลาเราประชุมอยู่เนี่ย เอ้า เรื่องของแล็ปท็อปหรือการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยให้เอามาใช้ในห้องประชุม เราจะเคารพวาระของการประชุม เราจะคุยเฉพาะในเรื่องเดียวกัน เราจะโฟกัสในกลุ่มเป้าหมาย หรือเราที่เราเรียกว่าเป้าหมายขององค์กร หรือ เค พี ไอ หรือ อะไรก็ตามที่เราวางแผนอยู่ เราจะวิ่งไปตรงนั้น บริษัทระดับโลกหลาย ๆ บริษัทที่ทำกำไรสูงสุด และเติบโตอย่างยั่งยืน ยกตัวอย่างเช่นบริษัท Zappos ที่ล่าสุด ซี อี โอ ที่ชื่อโทนี่เช บริษัท Amazon นะครับบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของการขายของออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซของเจฟเบซอสได้ซื้อไป มีการถอดรหัสความสำเร็จหนึ่งในนั้นคือวัฒนธรรมองค์กร อันดับสองคือแบรนด์สินค้า และอันดับสามคือท่อสร้างคน เขาสร้างสามสิ่งนี้ให้สอดคล้องกัน องค์กรของเราที่สุกิจไทยทอล์กเราก็ทำเช่นกัน เรามีผู้เชี่ยวชาญในการพาทุกคนได้เดินไปสู่การสร้างเป้าหมาย การทำเวิร์กช็อปเพื่อเฟ้นหาค่านิยมองค์กรที่มันเหมาะกับของตัวเอง เหมาะกับของบริษัท และถูกจริตกับธุรกิจของเรา เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะพาทุกท่านเดินไปด้วยกัน พาทำ เป็น Facilitator เพื่อสร้างให้ทีมมีเป้าหมายร่วมกัน ถ้าอยากรู้คำตอบว่าค่านิยมองค์กรจะพัฒนาให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างไร และจะพาบริษัทให้เติบโต สามารถทำกำไรสูงสุด และอยู่ได้อย่างยั่งยืน สุกิจไทยทอล์ก มีคำตอบครับ